สวัสดีครับ ช่องแบ่งกันเก็บนะครับผมมาครับมาครับคลิปนี้เป็นพระ ต้องบอกว่าเป็นพระสมเด็จคะแนนยอดฮิตนะต้องเรียกว่ายอดฮิตดีกว่าเนาะเพราะว่าปัจจุบันนี้โอ้โห คือคือต้องใช้คำว่า ฮิตกระทั่งแบบ พก พกใส่ห่อใส่คอกันแล้วอะขึ้นคอขึ้นห่ออ่าขึ้นคอใส่ห่อกันแล้วนะครับผม ครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายนะครับเริ่มอธิบายเลยนะเพราะว่า พระองค์นี้เนี่ยนะครับแต่ก่อน มีหนึ่งองค์ ลูกค้านิมนต์ไปแล้วนะครับผมนะครับ องค์นั้นก็ จะออกเทากว่านี้ด้วยซ้ำนะครับองค์นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเนื้อเหลืองอมเทา พูดง่ายๆพระองค์นี้นะใครซื้อไปนะนะครับใครนิมนต์ไปหรือใครบูชาไปเช่าไปนะครับผม ต้องบอกว่า เริ่มเล่นเป็นเลยต้องเริ่มเล่นเป็นเลยเพราะว่าเอาเนื้อหาเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวแปรตัวหลักหรือว่าดูไว้เป็น ไอดอลหรือว่าดูเป็นตัวอย่างได้เลยนะครับผมว่าถ้าเกิดเจอเนื้อแบบนี้คล้ายๆแบบนี้เนี่ยนะครับโอกาสที่จะเป็นพระแบบนี้สูงครับนะครับมาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มเลยดีกว่านะ พระองค์นี้เป็นพระพิมพ์สมเด็จคะแนนแขนกลมนะครับเป็นพระพิมพ์สมเด็จคะแนนแขนกลมนะครับผม ของท่านขรัวตาหนูนะครับขรัวตาหนูแห่งวัดโพท่าเตียนนะครับผมนะครับและมีส่วนผสมผง กระดูกผีนะครับผมและองค์นี้นะครับ แสงมันอาจจะจ้าไปนิดนึงหรือเปล่านะครับผมถ้าได้เห็นองค์จริงนะครับองค์จริงเนี่ยองค์เนี้ยจะเป็นเนื้อคล้ายๆเนื้อเหลืองอมเทานะครับพูดง่ายๆเลยนะภาษาเซียนพระเรียกว่าเนื้อขี้เถ้านะครับคล้ายๆเนื้อขี้เถ้านะครับถึงจะไม่เข้มจัด จะไม่เทาจัดนะครับจะไม่ขี้เถ้าจัดนะครับเพราะว่า อมเหลืองนิดๆอมขี้เถ้าหน่อยๆก็คืออมเทาหน่อยๆนะครับซึ่งเป็นแพทเทิร์นแล้วก็ เป็นพระที่ผมเคยบอกไว้ในในคลิปในในเพจของ YouTube ของ ช่องแบ่งเก็บแล้วว่า เนื้อที่แพงๆนะครับผมของ ขรัวตะหนูวัดโพนะครับผมนะครับเน้นไปเลยครับเน้นไปที่ เนื้อเหลืองขุยๆแล้วก็เนื้ออมเทาขุยๆนะครับเนื้อเทาขุยๆนะครับเพราะว่า ทำไมถึงเป็นเนื้อเทานะครับที่ว่าเล่นหากันแพงแล้วก็มันจะดูง่ายก็เพราะเนื่องจากว่า เป็นพิมพ์ที่ผสมขี้เถ้าเยอะนะครับขี้เถ้าของตะกอนเนาะนะครับขี้เถ้าตะกอนเยอะของท่านขรัวตะหนูที่เอามาทำนะครับผม เรียกว่า ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นี่ห้อยเดียวได้เที่ยวทั่วไทยนะครับห้อยองค์เดียวเที่ยวทั่วไทยได้นะครับผมเพราะว่าไปคนเดียวเหมือนเหมือนไปเป็นสิบคนนะครับไปสองคนห้อยสองคนเหมือนไปเป็นยี่สิบคนเลยนะครับผมเพราะว่า เป็นพระที่มี พุทธคุณแรงมากนะครับแรงมากๆใครลองเข้าไปถ้าใครไม่รู้จักนะ ลองเข้าไปนะลองเข้าไปในวิกิพีเดียหรือว่า Google ดูนะแล้วลองพิมพ์นะครับผมประวัติการสร้าง พระของขรัวตาหนูแห่งวัดโพท่าเตียนซึ่งมีผสมผงกระดูกผีนะครับผมลองเข้าไปดูว่าประวัติการสร้างเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ประสบการณ์เออเราพิมพ์คำว่าประสบการณ์ของพระกระดูกผีวัดโพเป็นยังไงนะครับปัจจุบันนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ามีอยู่หลายพิมพ์ที่แพงๆนะครับ ผมยกตัวอย่างอยู่ประมาณสัก สี่ห้า พิมพ์เนาะนะครับอย่างเช่น พิมพ์ที่สูงสุดก็น่าจะเป็นพิมพ์พระปิดตานะครับผมพิมพ์พระปิดตาที่เป็นไหล่กลมๆนะครับเข่ากลมๆนะครับผมนะครับ เป็นพิมพ์สูงสุดนะครับโดยแยกเป็นสองพิมพ์สามพิมพ์เลยนะครับ แยก อย่างพิมพ์ตื้นเนี่ยนะครับเอาเอาพิมพ์อันดับอันดับหนึ่งนะนะครับพิมพ์ตื้นนะครับปิดตาพิมพ์ตื้นนะครับ จะแพงมากนะครับแล้วลองมาก็คือพิมพ์ลึกและลองมาก็พิมพ์ปิดตานั่งยอง นะครับอย่างนี้ก็สามเลยใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีพิมพ์เข่าบ่วงนะครับสี่นะครับผมแล้วก็ ยังมีอีกหลายพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ปิดตาแล้วแพงมากๆโดยเฉพาะของท่านขรัวตาหนูแห่งวัดโพ เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดก่อนเดี๋ยวจะลืมพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะลืมนะครับพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จคะแนนแขนกลมนะครับผมเรียกกันว่าแขนกลมเนาะนะครับผมเกศจะยาวหน่อยนะครับผมแล้วก็มีขนาดความกว้างนะครับ วัดได้ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับสูงนะครับ สองจุดสอง เซนติเมตร นะครับองค์ขนาดกำลังดีเลยเท่าๆกับพระปากน้ำรุ่นสี่นะครับโดยประมาณถัวเฉลี่ยนะครับผมองค์นี้นะ ทีนี้ขอวกเข้ามา ทำความเข้าใจและรู้จักกับพระชุดนี้ก่อนนะครับพระชุดนี้เนี่ย นะครับไม่จำกัดพิมพ์นะครับไม่จำกัดพิมพ์ที่ผมว่าก็คือไม่จำกัดพิมพ์หลังจาก สี่ห้า พิมพ์ที่แพงนะครับผม สี่ห้า พิมพ์ที่แพงไปแล้วเนี่ยนะครับเป็นแสนอะพูดง่ายๆหลักแสนไปตั้งนานแล้วอะนะครับผมส่วนพิมพ์ลองๆมาเนี่ยนะครับก็สุดแท้แต่ใครหวงมากหวงน้อยสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์นะครับผมแล้วก็พิมพ์ลองๆมาเนี่ยก็แทบไม่จำกัดพิมพ์เช่นกันนะครับเพราะว่าขรัวตาหนูแกสร้างในช่วงหนึ่งปีเต็มๆตั้งแต่แปดสี่ไปถึงแปดห้าแล้วก็แจกเลยรีบแจกเลยบางทีทำไปเนี่ยแจกไปด้วยซ้ำนะครับการสงครามในครั้งนั้นนะครับรุ่นสงครามอินโดจีนในครั้งนั้นนะครับผมแจกทั้งพ่อค้าประชาชนทหารตำรวจทหารและพ่อค้าประชาชนนะครับผมนะครับซึ่งใครๆก็คงทราบเรื่องว่าเกี่ยวกับทหารผีเนี่ยหนึ่งในนั้นก็คือพระของท่านขรัวตาหนูแห่งวัดโพธาเตียนนี้เองนะครับมีผสมผงกระดูกผีผงขี้เถ้าด้วยนะครับผมนะครับคงไม่ต้องพูดเยอะกว่าเยอะกว่านี้เนาะนะครับผม ในปัจจุบันใครไม่เก็บผมถือว่าพลาดนะนะครับผมถ้าคิดถึงพุทธคุณแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงตัวเงินเลยนะครับถ้าคิดถึงตัวเงินท่านดูพระที่มัน แท้ก่อนนำแท้นำก่อนนะครับเรื่องพิมพ์ไม่ต้องไปจำกัดนะครับอย่างผมจำกัดพิมพ์มา สี่ห้า พิมพ์นะนะนั่นเป็นพิมพ์หลักๆนะครับเป็นพิมพ์หลักๆไม่ว่าจะเป็นพระปิดตาพิมพ์เข่าบ่วงพิมพ์นั่งยองแล้วก็ปิดตาอีกหลายพิมพ์นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายพิมพ์นะอีก สองสาม พิมพ์ที่แพงๆนะครับนอกนั้นเนี่ยนะครับผมขรัวตาหนูถอดพิมพ์ทุกพิมพ์เลยถอดพิมพ์พระดังๆเป็นพระกุ นะครับไม่ว่าจะเป็นกุวัดสามปื้มนะครับอย่างพิมพ์ถอดพิมพ์กุวัดสามปื้มอย่างเงี้ยองค์หนึ่งตอนนี้ขึ้นไปถึงหลักแสนแล้วอะนะครับสวยๆเนี่ยขึ้นถึงหลักแสนแล้วนะเออนะแล้วก็พิมพ์ที่ดูง่ายซื้อง่ายขายคล่องถ้าได้มีนะครับก็คือพิมพ์ที่มีลายผ้านะครับมีลายผ้าข้างหน้าข้างหลังก็ดีเป็นลายผ้าหรือลายตะแกรงนะครับอันนั้นก็จะแพงนะครับพอพิมพ์ที่ไม่มีลายผ้าไม่มีตะแกรงทีนี้ดูยังไงเออนะครับหนึ่งนะครับดูเนื้อให้ ออกเหลืองอมเทาก่อนแบบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ คือเคอะเคอะเลอะเลอะอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เป็นขุยขุยดูไว้ก่อนนะครับแล้วทุกพิมพ์นะครับสร้างออกมาทุกพิมพ์นะผมว่าต่อไปจะแพงนะครับนี่นี่ก่อนหน้านี้ก็มีพิมพ์นางพญานะซึ่งเป็นของนางพญากุวัดโพเองก็ก็ ทางช่องแบ่งเก็บก็แบ่งลูกค้าไปแล้วหนึ่งองค์ก็เหลืออีกหนึ่งองค์นะครับองค์นั้นเดี๋ยวกำลังจะขยับราคานะครับเดือนหน้าเนี่ยขยับราคาแน่นอนนะครับ ขึ้นหลักหลายหมื่นนะอาจจะถึง สองสาม หมื่นขึ้นไปเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาพูดถึงองค์นี้ก่อน องค์นี้เนี่ยนะครับเป็นพิมพ์ลักษณะคะแนนซึ่งจะมีแพทเทิร์นแต่ไม่เหมือนกันทุกองค์นะผมบอกไว้ก่อนนะครับแต่จะเป็นแขนกลมเขาเรียกกันว่าพิมพ์คะแนนแขนกลมนะครับผมแล้วก็ พระของท่านขรัวตาหนูโซนหลักๆก็จะมีเนื้อเทาเนื้อดำเนื้อแดงนะครับแล้วก็ยังมีเนื้อขาวอมเหลืองซึ่งคล้ายๆชแลกเกอร์นะครับซึ่ง พระพิมพ์นั้นนะในช่องแบ่งเก็บก็เคยมีแล้วก็ลูกค้านิมนต์ไปแล้วนะพระพิมพ์นั้นเนี่ย จะแยกมาจากส่วนหนึ่งของทาง ตามตามตามที่ผมอ่านรายงานนะ จะแยกมาจากส่วนหนึ่งของกู่เขาเรียกว่ากู่บ้านกลางเออเขาเรียกว่ากู่ทางสุพรรณบุรีทำเป็นแบบลักษณะขุนแผนเนื้อจะออกอย่างนั้นเลยแทบทุกองค์เลยก็คือออกเหลือง อ่าเหลืองขาวอมเหลืองแล้วก็มีคล้ายๆทาชแลกมีคล้ายๆผสมแลกเกอร์หรือว่าผสมยางไม้เออนะครับลูกค้านิมนต์ไปแล้วนี่พูดได้ฟังเฉยๆว่าลูกค้านิมนต์ไปแล้วนะครับ อ่ะทีนี้ ผมผมบอกเนื้อหาดีกว่านะครับจำกัดพิมพ์ไหมไม่จำกัดพิมพ์เพราะว่าขรัวตาหนูเนี่ยแกสร้างแกรีบทำแมนท้ายวันนี้เกือบหนึ่งปีอะนะครับลองคิดดูนะทุกพิมพ์เนี่ยนะสามารถเป็นของขรัวตาหนูได้หมด นะครับดูยังไงนะครับดูให้เป็นขุยดูให้แน่นแล้วก็ดูส่วนที่มี เขาเรียกว่าอัฐิเนาะหรือหรือมีกระดูกมากน้อยนะเล็กๆน้อยๆก็ต้องเห็นมั่งถึงไม่เห็นบ้างก็มีก็มีนะอยู่ในเนื้อก็มี คือดูให้แท้ก่อนนะแล้วก็ดูเนื้อพระเนี่ยให้เป็นขุยก่อนนะครับ แต่ต้องแยกเนื้ออีกแหมมันพูดยากนะถ้าใครไม่เคยไม่เคยไม่เคยซื้อหรือไม่เคยเล่นในชุดของขวดตะหนูบางทีก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาตรงนี้ไปก่อนบางองค์ก็เนียนนะบางองค์ก็แก่น้ำมันก็มีนะนะอย่างเช่นที่ปล่อยออกไป แบ่งลูกค้าไปปล่อยไปอย่างพิมพ์พิมพ์พิมพ์นางพญาเนี่ยองค์นั้นก็ไม่ค่อยเป็นขุยนะนะครับแต่ว่ามีประวัติการลงนะครับมีประวัติการลงในหนังสือหรือว่า ประวัติที่ผมไปอ่านมาเขาก็มีการลงไว้นะครับ ดูให้แท้ก่อนนะพระเนี่ยพระขวดตะหนูจะไม่เหมือนของท่านอื่นเลยบอกตรงจะไม่เหมือนของใครเลยนะครับผมอ่ะโอเคพูดแค่นี้ก็พอดีกว่านะลองหาข้อมูลดูแล้วกันนะครับผมอืมมา คือองค์นี้เนี่ย สมัยก่อนนะซื้อมาเนี่ยผมก็ไม่เป็นหรอกก็รู้จากเขาทั้งนั้นนะครับผมซื้อก็ส่วนใหญ่ก็ซื้อจากคนที่ไว้ไว้ใจได้เชื่อถือได้และเราก็ต้องเป็นด้วยนะเราก็ดูพระเป็นไงนะครับผมผมดูรู้ดูเป็นเล่นเป็นนะครับผมก็รู้ว่าเฮ้ยอย่างนี้มันแท้พระอย่างนี้แท้ดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจนะครับผมอ่ะพูดตรงนี้ปุ๊บอยากจะบอกว่า ผมไม่เล่นพระเก๊นะครับผมใครดูพระผมเก๊ผ่านได้เลยนะนะครับจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขาย มาผมบอกไว้ทุกคลิปนะครับว่าผมไม่เล่นพระเก๊ใครดูพระผมเก๊ผ่านนะครับดูไม่เป็นดูไม่ต้องต้องเชื่อใจครับนะครับถ้าอยากได้ต้องเชื่อใจนะครับไม่เชื่อใจก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับหรือว่าท่านดูไม่ใช่ผมดูใช่แต่ท่านดูไม่ใช่อ่ะก็ไม่ต้องเอาครับนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะผมขายไปแล้วนะครับผมก็อยากให้หลุดเลยนะครับผมพระผมมีเยอะมากผมบอกให้เลยนะครับเพราะฉะนั้น ขายไปแล้วก็อยากเอาเงินไปใช้แล้วนะครับจะได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องมานั่งภาวะพะวงว่าไปเจอคนลูกเล่นเยอะหรือเปล่าคนเล่นพระไม่เป็นหรือเปล่าหรือไปเจอคนเจ้าเล่ห์หรือเปล่านะครับผมพูดแค่นี้คงจะเข้าใจแล้วล่ะนะครับผมนะครับก็ย้ำไปหนึ่งทีดูไม่ดีดูไม่ใช่ดูไม่แท้ไม่ต้องเอาไปครับนะครับเพื่อความสบายใจจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายโอเคมาองค์นี้ขอเปิดราคาก่อนเอาเบาๆก่อนนะครับเชื่อไหมครับตอนนี้นะทุกพิมพ์ทุกองค์ไม่มีต่ำกว่าหมื่นไอ้ไม่มีต่ำกว่าหลักพัน กลางๆไปถึงปลายๆอย่างต่ำสุดนะและนอกนั้นก็โอ้โหถ้าสวยๆคมๆสมบูรณ์นี่ หลักหมื่นอัพหมดนะครับผม องค์นี้เอาไป ห้าพัน บาทเออนะเอาไป ห้าพัน บาทนะครับผมถ้าแพงผ่านครับไม่ว่ากันเนาะถ้าแพงผ่านเลยนะครับ ไม่ว่ากันดูไม่แท้ดูไม่ใช่ไม่ต้องเช่าครับเพื่อความสบายใจนะครับผมนะครับ ห้าพัน บาทรวมส่ง EMS หรือเคอรี่ด่วนลูกค้าใหม่ขออนุญาตไม่ลดงดต่อส่วนลูกค้าเก่านะครับก็เช่นเคยครับลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ลดบวกเพิ่ม ใดๆนะครับผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะ โอเคเป็นเข้าใจนะใครต้องการรีบแคปหน้าจอเลยครับแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับแคปส่งรูปที่ท่านแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ส่งมาครับเพื่อแสดงเจตจำนงว่าท่านพร้อมเช่าพร้อมโอนนะครับผมและก็เชื่อมือเชื่อใจพร้อมเช่าพร้อมโอนเลยก็ส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ย้ำครับ ไอ ดี ไลน์ หมายเลข ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด นะครับเบอร์นี้ไลน์นี้ขออนุญาตเฉพาะท่านที่พร้อมเช่าบูชาพร้อมโอนเท่านั้นนะ นะครับห้ามส่งพระอะไรให้ผมดูให้ผมเช็คหรือแม้แต่จะเช่าผมก็ยังทำไม่ได้นะ ใครต้องการก็แคปหน้าจอแล้วส่งมาครับที่ ไอ ดี ไลน์ นี่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ หก เจ็ด แปด หก เก้า ห้า แปด ครับผมโอเคมา ทีนี้เราก็มาดูเนื้อหากันผมขยายให้ดูก่อนเนาะ จริงๆพิมพ์เนี้ย มีเป็นแพทเทิร์นก็เหมือนกันก็คือเป็นหนึ่งในพิมพ์มาตรฐานนะของขรัวตาหนูนะก็คือพิมพ์สมเด็จคะแนนแขนกลมนะ นะครับเพียงแต่ว่า บางองค์ไม่ตัดตรงนะบางองค์เอาองค์เนี้ยตัดตรงเลยฟอร์มสวยเขาเรียกฟอร์มสวยบางองค์ก็ตัดแบบโบราณเลยนะขอบขอบจะมนๆไปเลยนะครับแต่องค์เนี้ยโหเหมือนตั้งใจทำเลยนะครับขอบตรงเลยนะครับบางองค์เนี่ยขอบไม่ตรงนะล้ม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 เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรพิมพ์แบบโบราณนะครับผม พระอย่างเงี้ย โอ้โหใครดูไม่ดีก็เรียกว่าหมอเก้าฉับเลยแปลว่าคบไม่ได้ นะครับเพราะพระแท้ดูง่ายสบายตาเลยขึ้นคอนี่แบบสบายใจเลยไร้ไร้ ไร้ข้อติเตียนเลยพระแท้ก็คือแท้เนาะ อืม ก็อย่างว่าครับใครดูไม่แท้ก็ผ่านนะครับผมจะได้ไม่มีปัญหาหลังการขายพระองค์นี้สวยนะผมบอกตรงนะเนื้อเป็นขุยแล้วเห็นไหมครับใครได้เห็นองค์จริงนะสององค์จริงจะเห็นเลยว่าเป็นเนื้ออมเทา เป็นเหลืองอมเทานะครับเนื้อเหลืองอมเทาๆซึ่งเป็นเนื้อนิยมอ่ะที่ปุ้ยง่ายนะครับถ้าเหลืองอมเทาเนี่ยหรือเทาๆเลยนะเป็นเนื้อนิยม เป็นเนื้อที่เขาว่าว่ากันว่าดูง่ายมาก ดูง่ายเลยว่าเฮ้ยนี่ของใครวะอะไรเงี้ยนะของขรัวตาหนูของวัดโพท่าเตียนชัวร์ ส่องดีๆนะครับผมยังเจอเม็ดๆอยู่เลยนะเม็ดๆหรือว่า ร่องรอยของอัฐินะครับร่องรอยของผงกระดูกนะครับนะครับยังเจอเลย นะครับส่องดีๆองค์เนี้ยเป็นขุยเห็นไหมครับเนื้อพระท่านจะเป็นขุยนะครับไม่ได้เป็นขุยทุกองค์นะแต่ว่าถ้าเป็นขุยก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งไงนะก็จะดูง่าย นะครับ และดูครับจุดดำๆนะครับจุดดำๆนี่คืออะไรคงไม่ต้องบอกนะครับ ตะกอนตะกอนนะครับตะกอน ตะกอนจากกองฟอนนะเนาะแล้วก็ นะครับที่เผาไหม้ๆดำๆนะครับแล้วก็เอามา คือบางบางท่านบอกว่า ถ้าไม่มีจุดนี้ ก็ไม่ใช่วัดโพท่าเตียนต้องมีจุดดำๆอย่างนี้เห็นไหมเม็ดดำๆจุดดำๆต้องมี นะครับ เดี๋ยวหดลงมาอีกหน่อยฮึบ นี่ครับดูนะครับเห็นไหมครับ พระองค์นี้ดูง่ายจริงๆครับนะครับดูง่ายๆเลยถ้าคนชำนาญนะหรือว่ารู้นะ เล่นเป็นน่ะก็จะรู้ทันทีเลยดูแค่จุดดำๆก็รู้ทันทีเลยว่าอ๋อนี่ของขรัวตาหนูวัดโพ นะครับแล้วก็ดูที่มันเป็นขาวๆด้วยนะ ดูให้เป็นอัฐิคุยง่ายดูให้เป็นอัฐิ ถ้าไม่ใช่อัฐิก็ไม่ใช่ นะครับเนี่ยอย่างขาวๆดำๆอย่างเงี้ย นะครับดูง่ายสบายตาขึ้นคอสบายใจครับใครดูไม่ดีผ่านครับไม่ต้องเอาไปนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผม เห็นอย่างเงี้ยนะครับผมเผลอๆอีกเดือนสองเดือนถ้าไม่มีใครเอานะ องค์นี้อาจจะเป็น แปดพัน เลยนะ นะครับเพราะเขาขึ้นหมื่นอัพแล้วว่าเนื้อนี้ด้วยนะยิ่งเป็นเนื้อนี้ด้วยนะ เขาเรียกว่าเนื้อเหลืองอมเทาด้วยนะยิ่งเนื้ออมเทานี่มันจะดูง่ายใช่ไหมครับยิ่งแพงเลยอ่ะผมบอกให้ นะเอาได้เอาครับถ้าคิดถึงพุทธคุณแล้วก็นะครับไม่ต้องคิดถึงเงินในกระเป๋าดูเงินในกระเป๋าเออดูเงินในกระเป๋าอย่างเดียวเลยนะครับผมนะโอเค นะครับถ้าคิดถึงพุทธพาณิชย์พระอย่างนี้ก็โหฟอร์มสวยครับฟอร์มเต็มเขาเรียกฟอร์มตรงฟอร์มเต็มนะ โอเคครับผมคลิปนี้เท่านี้ก่อนสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามนะผมบอกเลยนะ section เดียวนะ section หน้าอาจจะ เจ็ดแปดพัน ครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ